ตัวนี้ เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะ รหัส เก้าเก้าสองศูนย์ หนึ่งซิปสามช่อง ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ ฐาน สิบจุดห้า ค่ะ ความสูงค่ะจะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง ฐานกระเป๋าค่ะสี่เหลี่ยมแบบนี้และเสริมแข็งให้ตลอดทั้งแนวค่ะ เสริมแข็งตลอดทั้งแผ่น ปักหมุดสี่ตัวนะคะ สายสะพายมีให้สองเส้นค่ะ ตัวนี้ซิปบนใช้งานง่าย รูดเปิดมาด้านในปากกระเป๋ากว้างๆเลยค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสามช่องใช้งาน สำหรับรุ่นนี้คุณพี่เปิดมาแบ่งเป็นสามช่องแบบนี้ สามารถใส่กระเป๋าตังยาวได้ทุกช่อง สายสะพายยาว cross body หนึ่งเส้นค่ะนะคะ ตรงกลางตรงนี้จะมี pocket ให้เป็น pocket ใหญ่แล้วก็ซิปล้วงหลังหนึ่งเส้น มีหกสีเท่านั้นค่ะคุณพี่ เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะ ตามด้วยมิ้นท์ค่ะคุณพี่สีที่หนึ่งค่ะ คือสีมิ้นท์นะคะ เก้าเก้าสองศูนย์ ตามด้วยมิ้นท์สีที่สองค่ะคุณพี่ เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะ ตามด้วยมิลาโนนะคะ มิลาโน สีถัดไปค่ะคุณพี่ เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะ ตามด้วยส้มค่ะ สีส้ม ถัดไปค่ะคุณพี่ เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะ ตามด้วยตาลค่ะ ตามด้วยแดงค่ะคุณพี่แดงสดสวยมากนะคะ สีสุดท้ายคือชมพู ชมพูยังมีน้องเป็ดให้